นกัได้โอ้ยังเอาออเาคมืบตัวตึงอะครับอันนี้คือฟาดหัวนอนตีเหรอครับเหรอหัวนอเป็นะไรไม่าเป็นอะไรเบาดเราชินแล้วสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเปิดคลิปบนมอไซค์อีกแล้วคือเดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้วันเกิดพี่เอแคลร์จูปากกันนะคะทุกคนกับทีมส่งกรานนะคะเดี๋ยวไปบ้านอุวล้อกันก่อน ที่เราเปิดบนพื้นดินก็ได้ปะเอาถอดหมวกกันน็อกนี่บอกให้ถอดหมวกกันน็อกไง <laughs> ไม่ใช่ละสวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการอีกทางหนึ่งเมื่อกี้เปิดบนมอเตอร์ไซค์มาแล้วเพราะมันค่อนข้างรีเลทกับซิมของเราในวันนี้สิ <laughs> ่งนักบิดสิ <laughs> ่ง <laughs> นับดินับดิ่อแค่สรุปวิธีว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันเบ๊วไปสวนนุ่งเอเชอร์กันใช่เพื่อนี่แค่เจอปากนะครับก็ชวนเราเข้าร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดทีมสงการสปนเซอร์ทั่วฟ้พาร์เมอิไทยจัดเต็มเันี้ก่อนเกิดจะมีการดูส่วะแรงก็ยืดๆว่าถ้าเกิดสมมุิไม่เกินประหลอดก็่ทำไม่เกินสองแล้วคือเอาจริงนปีที่แล้วว่าแต่ละคนทั้งแต่งแล้วไปดูตันหนักมากแล้วคือแบบเอาละพอกดดันมันมาแล้วของขวัญอะยังไงก็ซื้อได้ไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องชุดเนี่ยเรื่องใหญ่โอ้โหมากอ่าของหวานนี้ก็เรียกว่าพวกเราหวานใช้แล้วชอบก็เลยเลือกให้อย่างตั้งใจเป็นน้ำหอมรถยนต์คือเวลาแค่์ทำงานเหนื่อยปุ๊บขึ้นรถมาปุ๊บเออเจอแอร์เจอกลิ่นหอมๆก็น่าจะได้แบบหายเหนื่อยมีกำลังใจในการแบบสร้างความสนุกให้คนอื่นเรื่อยๆต่อไปหรือว่าไวในแบบห้องนอนห้องนั่งเล่นอันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่จริงๆก็สำคัญแต่แต่ว่ากระเทยมาให้น้ำหนักไปกับกันเพื่อช่วยาใช่อันนี้มีการ์ดด้วยนะคะข้างในให้อดื่มด้วยอ่ะกิน ไม่เสิร์ฟของวันนี้และนี่เลยมมแฟนไม่รักทักแชทพี่นี่เลยมากคนเดียวคิวบ้าคนทักถ่ายเราเลอคนทักเราเลยวันนี้เราจะเป็นแก๊งด้วยส่งว่าพ่อน้องออนนิวันไวรุ่นสร้างตัววันนี้แล้วก็เดี๋ยวมีนี่กินเจเจอันนี้เลยพ่อน้องนนิวต้องมีรอยสักต่างต่าตง <laughs> ม,มือบ้างนะแจ็คกันยาวเอา <laughs> แล้วอะไรตั์เอาไว้ตรงไหนออ <c oughs> แล้วนี่ค่ะ <c oughs> จะบอกว่า <c oughs> คนร่ำรํยแบบเขามีตำนานนี่กับตังหูสีดำาเริ่มเมื่อก่อนอย่าสูมากเลยแบบหนึ่งเบอร์ไม่หนึ่งปีหนึ่งอยากตัหูมาเป็นไปกำลังฮิตเลยไอ้แป้นสีดำอ่ะอะ ใช้แอปเปนอะโปรแกรมเพนอย่าเรียกว่าแอปตอนนั้นไม่มีแอปเลยตาเป็นเพนได้ก็เหมือนแบบจุดให้เป็นจุให้เป็นแบบว่าต่างหูแล้วแล้วถ้ากระจุยดีๆคือเป็นพิกเซลเลยนะเป็นรีเดียพิกเซลแบบโปรแกรมเพนไม่เป็นไรวันนี้เป็นแบบหนีบแล้วขันดินจริงเหรอขันเป็นจริงแล้วแบบหนีบไม่ห้อยไม่หมดนี่แอคเซสซอรีต้องมาอันนี้ไม่ล็อกไม่ดับจนดับไม่ได้กใช่หายได้ด้วยแม่สวัสดีค่ะวันนี้หนูใช้ทองเสร็จหนึวงให้แม่นะไม่เอา ตัว้นแล้วมันกลับมาตบฉันดีก็ทองปลอมไม่ไม่ได้การหวังดีนะผมคือต้องโจซนอ่ะเดี๋ยวเราไปมากกว่าเลยบอกเลยว่ามันริ่มสร้างตัวแต่เป็นตัวแม่เอาแต่ชุดเป็นผู้ชายแล้วใส่ตังหูกันแล้วคือมีแหวนปุ๊บว่ามันมีเเอนอร์จี้อ่ะแต่ตังหูแม่เล็กหนีไม่อยู่อ่ะ ใช้อะไรเนื้อวาดไปหนึ่งใช่ป่ะมันเหมือนฝใยเลยอ่ะแหมเราเน้นงานมองกาอยู่แล้วเอแคทจะต้องภูมิใจในตัวพวกเราเธอเพราะพวกเรามันเป็นหน้าม้าคุณภาพหลังม้าคุณธรรมอยู่แล้วมันกูเหมือนฝใยมากกว่าเหมือนใยเยไม่เป็นไรเอาอียงข้างหนึ่งด้วยใครบอกว่าผู้ชายไม่เมคอัพต้องเูแลตัวเองด้วยนะครับก็มีนาขาไม่ใจเลยว่าวันนี้ฉันใช้รองพื้นมาลาสปอตเบอร์เก้านะคะเรียกได้ว่าเข้าได้กับทุกสีผิว ใช้ได้กับทุกสีผิวจริงสีผิวภูเขาสีบุหรี่ใช้ได้หมดไม่เกินเข้าได้กับทุกสีผิวแล้วก็เข้าได้กับทุกงานด้วยคือฉันเลี้ยงหนวดเพื่องานนี้เลยนะแกมีแฟนคลับพิมมาบอกว่ากูเปิดแอร์เพนหมดด้วยซ้ำพิมบอกว่าอะไรใช่ครับพิมบอกว่าอันนี้ที่ใช้งานคอนเสิร์ตฮิวีหรือเปล่าคนละสูตรแต่สีเดียวกันแต่คือแดดเยอห้ามทาโซคือห้ามเลยมันเป็นการห้ามเลยอ๋อฮึ่งหัวเนื้ออยู่เลยเหมือนเนื้อแตละแบบทำไมเนื้อแบบดีแบบนี้เยเออต้องอีกชั้นหนึ่งไหม อ่าอวยพรในแครก่อนดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าเข้างานไปอ่ะแล้วมันจะไม่ได้พิดการอวยพรเลยถ้าราที่นี่คือเปังเกิดเราเรื่องเลยดีกว่าคือพี่เห็นในแค่ไปเชื่อแบบเดนผู้ช่วยของพี่เอ็มาว์มีบูอ่าคือดูในร่างแบบน้ารู้กับน้องไปหน้าแบบฟิลแรกๆอ่ะอืมกับน้องแบบน่ากระมังมากโคตรเก่งแล้วบอกเร็วมากๆมีน้อยยิ่งเจ็บแบบโอ้โหแล้วคนเทนน้องเลยก็บ้าก็ละลายเขาบอกนี่ว่าผมมาบ้านแล้ครแบบดีใจที่รู้จักกันขอบคุณเช็ญเราไปด้วยวันนี้ดีใจมากๆ คือฉันอะตอนที่ฉันทำงานอยู่เอเจนซี่อะสมัยที่ฉันเพิ่งจบใหม่บอะในช่วงที่เอแคลร์ทำเหตุจอปากที่แบบเพิ่งเลิมแบบเป็นแต่งหน้าแล้วก็แบบทำเสียงมนดีเจดีเจรถบัมส์อ่ะจำได้เลยว่าตอนนั้นอะคือฉันอะตั้งตารอคลิปเอแคร์ออนแอร์ว่าแบบคลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่คลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่คือติดมากคือมันตลกจริงๆอะจริงอะใช่แล้วคือแบบรู้สึกว่าเชียร์ทาเลนต์มากเลยเออแบบมีพวามสว่างมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีเอเนอร์จีแบบพิเศษอะที่แบบว่ามันดึงดูดคนดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครจจะะไปคิดดววว่่่่าาาันนึงอกรทีเแแบบบบู หน้าจออะไรเงี้ยเออจนแบบบางทีแบบได้อยู่ร่วมเฟรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โหแบบตื่นเต็มมากเลยนึ่งครั้งตเดียวกันเขาจำได้เลยว่าตอนที่ไปโจวีนาใช่ป่ะเอแคลร์เปคนกวักมือเรียกพวกเราสองคนแบบเรียกมานั่งกินด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเพราะตอนก็แบบปรับประทับใจน่ารักกับเรามากเลยแล้วก็ เยี่ยมยอบที่บอกว่าจริงๆแล้วเอทายก็คือแบบเอาจริงเอทายก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบอินสไปร์ให้เราอะแบบอ,อยากเติบโตในเส้นทางนี้มีกำลังใจใ,ในการทํางานอะไรอย่างเงี้ยรู้เหมือนกันคือวันรู้สึกออบปาร์ตี้วันนี้ต้องสนุกนแน่ๆก็ <ใช S 2> อยากให้ A เอทาย <ๆ S 2> แบบว่าเอาความรู้สึกที่ทุกคนแบบนมามอบความรักให้เคทาวันนี้แบบเอากลับไปทำงานแบบทำผลงานดีๆหรือว่าเอาไปใช้ชีวิตต่ออย่างมีความสุขละกันใช่หน้าภูเขาย่างเริ่มๆโอ้โหพี่ภูเขาคือเหมือนเลยเนี่ย โอเชโยมอ่าคือแกแล้วคืออันจริงบ้าฉันรู้สึกว่าอีเส้นนี้มันสบายเว้ยเนี่ยภามันสบายมากนะแล้วข้างหลังอ่ะดูก่อนว้เป็นรถเห็นล้อเลยเด็กมาเด็กมาเหมือนกันนี่แต่ไปแต่มาเหมือนกันไม่มีอีกแล้วหรอมีไฟขับทักมาอีกแล้วบอกว่าให้ทาอุทัยเหมือนรู้เป็นอีตูดี้ให้ทายกับอุทัยหรืออีตูดี้สวัสดีครับครับผมมูเลแล้วเหมือนด้วยนะ เออล่วเราจริงอะเวลาแกแต่งหรืเป็นผู้ชายแกหน้าแกส่งอ่ะนี่ระวังตัวกันด้วยนะทำไมครับจนมันพ่นนวำใส่ทองมาขนาดนี้อ๋อหมไม่ควโจนพ่นหนุมวรนกระชื้นโกระชื้นเมอพนเสร็จอ่ะเออแล้วลุกมากทำไมชัดไเกินฮอลลีวบดทุกคนไอ้เหง่อไอ้หงอเน่าเลยเอท่านหเรีนหน้าอ๋อทักแม่เดินป่าดูอะไรบ้าทัไแอ่เบียร์งท บาร์บี้ทำไปหาเดลสวีททา,าไปหา,<บ>าอา,า,<บ>าอเดลท<บ>า,าไปหาเหดี้กาก้าแกนโน้ยวันน้เราจะได้เจอเสน่ห์มาซิน้ยแกยเป็นเรื่อเกินเลยนะครับทุกคนเลยมันเหมือนเลยอ่ะโคตรท่าเลยอ่ะน่ากลัวเลยอ<ม>่ะแต่งแบบพี่ว่าร่อดอย่างเงี้ยโอเคไมหมไม่โอเคฮะร่อนหน่อยจะอนบางไป

วของบุรุษจะเป็นทีมหัวกระตลกทั้งสองข้างเลยทุกคนดูท่างตัดไายไรเลยไม่ดีมือมากอยากไปดูแล้วอยากเของรุษเป็นลายเสือจะเป็นเอานาเสืออันนี้เป็นเสืองามเอี่ยมวันนี้เกมจับผิดภาพกันค้ัอีกแกตาอูอยู่ข้างเดียวเป็นเป๊ะเลยคนไหนคือบรรพบุรุษของคนไหนวะงงมาก ทุกคนเนี่ยเรายังไม่จบนะเราจะต้องโหดกว่นากกนี้ด้วยการเอาเสือมาอยู่คนหน้าึ่งเราเอา,าเท่าไหร่ยอดไม่หลุดว่ะยอดไม่หลุดว่ะแสดงว่ารองพื้นอ่ะมันเลิศเกินทรา,างานละเอียดอยู่แล้วเธอที่เราซีซันรอดเหมือนอาบดามอยู่ด้ดวยอย่าเชื่อใจช่างเชื่อใจช่างขอ่คิณเลยทำไมวะอ๋อขอบคุณนะโว้ยไมื่อกี้กูเบียบพื้นว่ะ ไมเามาแล้วครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผมลูกนี้พร้อมไปงานอแล้วผมพร้อมไปงานมันเกิดน้องใอแคร์แล้วครับพร้อมไปมเจฉาสาวผมชาวบ้านชาวบ้านอันนี้คือฟ้าตัวน้องปี้เหรอครับ์โอ้ยอย่างเอาเอ สวัึดีครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอที่ปาร์ตี้น้ำมาเกิดเอคลายเลยครับผมจิมมานครับเรื่องผมบ๊ายบายครับไปเรื่องสร้างตัวครับต่อมแม่ต่อมแม่ตอนนี้นะคะแก่งป้าของน้องออนิวนะคะก็ต้อมาอยู่ที่โลเคชั่นใกล้ๆที่จัดงานแล้วนี่ไงฉันบอกแล้วว่ารองพื้นตัวนี้เบอร์เก้ามานเอาใส่ใช้ได้บนทุกสีผิววันนี้ฉันจะแอสซายให้ทุกคนมีคำคมคนละหนึ่งคำนะอย่าเสือกใยเมืองสัตว์ไม่เคยลำบากอย่าปากเก่ง มาช้ามองช้าไปคนขอไปเลียตนคำว่าอะไรเห็นชางขี้ขี้ตามเธอเธอเป็นหมดหมู่อะขี่ช้างจับกันไม่ไพี่คะเพื่อนพวกหนูน่ากลัวไหมมันดูโหดไหมเอาไม่บอกทำไมดูเยฮาด้วยฮาซึ่งเราอยากแต่งให้ดูน่ากลัวน่าเกรงขามด้วีตามเอาจริงแบบพวกเรามากระสีหมดฟิลเป็นฟิลเด็กแก๊งอยู่นะแก๊งนางฟ้ามืตัวเขาวจะอิงนางฟ้าฉันว่าน่าจะยังหมงไปอ จริงๆหน้าเธอโอเคแล้วเว้แต่แค่มันยังไม่เลยออกมามันต้องรองเธอฉันไม่ได้จะบอกอย่างนึงอะไรลืมพูดเมื่ที่หน้าม้าเหินกูนีม่มะมยคตัางเพื่อเนพนื่อหนีประเด็นคือเมื่อกี้มีน้องดีเอ็มมาตอนที่ลงซารี่บอกว่าแล้วทรงผมอย่างได้ไอะไรเงี้ยแล้วคือเธอเลยต้องหรือเปล่าว่าเธอต้องอยู่กับทรงนี้อีกออกี่นานเท่านานทำไมเธอเลยชอบใส่หมวกวายเหมือนงานวัดแม่มาเราอยู่ที่เดียวกับทุกคนจริงปะในขนาดที่มีวงอะ ยังไม่ไม่ได้ไมได้กำลังข้ามมองซ้ำไปก่อนโอ้แกเหรอถ้ายิงร่วงเกมกันรีบเยอะมากอะเกินขอนโดนสคตโอ้โหจริงๆอ่ะเป็นสามารถเป็นแม่น้องออริ่ให้หนูได้เขาถือเป็นเขอเป็นพ่อดองอยอะหรือว่าทีนี้เขาเป็นน้องออริ่ ผมปอหล่อเบี้ยวมากเพราะเรามันคือไวรู้สร้างก่อนอยู่แล้วกำลังข้ามมองสร้างไปก่อนอยู่แล้วให้สองคนฟังไปต้องสร้างแล้วตับบ้านตำตับสี่สิบล้านขอบคุณพูดเร็วหน่อนเลยขอพูดง่ายหน้อยมิด เลยการเท่ากับอ่านไหมเดี๋ยวอ่านเดี๋ยจะรีบอ่านเลยสิของกินอร่อยมากระดับมาสเตอร์เชฟสาไว้น้ำถึง9เมตรสันโนดาดกลางงานผมเคยว่าทุหลังเพื่อเราก่อนนี่อร่ามอร่ามมีเท่ไหมมีแน่นอนรถแห่รถแห่ต้องมารถแห่มีแน่นอนทำกันบ้านโววันนี้มันเปิดได้ไหมเนาะ มันรอดหน่อยกอขอให้ี่าไกล่าบบการมทดเหมือนที่ขบอกว่าัเป็นสบายเพราะอคนมากนะขอบคุณจริพี่ทำไ้ากมีพลังแล้วก็จะเปิดโฟมในะแทำได้ทำได้พในกรนแทกบางอย่างก็ลำบากเดี๋ยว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 โอเคครับพี่มาเร่บขอบคุณที่ชวนมา นี่คือโทนี่ต้นคุณแกเขามีการมอบของเข้ามาแกอย่าบังแสงลูกค้าดิวันนี้คือมาโชว์ลายพามาเลยนะครับสำหรับงานแคร์วันนี้แรงมากเขามาแล้วโทนดักพั้เขาคงออกมั้ยอีดอกตกใจขนาดนี้ใครเขาจะจ้างมึงคะโทนี่ต้นแล้วทาในที่มืดใครเขาจะจ้างอีดอกอินเสิร์ตอาหารหน่อยงานที่มาสปอนพี่เอแคร์นะคะนี่เลย ดีวคัสดีค่ะือี้ค่ะแกแรงมากว่ากเลยยางต้องเบ้เกียดหน้ามูกอ่ะอันนี้เป็นการสักแบบสักหั ชื่อน้องออนิวป้ะงฮะแม่ชื่อกิงกี้เอาสิบ้าเราอ่ะลกเป็นมาไดในงานอ่ะีพวกเราสามคนนี้ตงมาตุ้เป็นชายแท้จำไม่ได้หรอเกี่ยมปืนวิภาวดีถูกกิ๊งว้มีรถแห่บางๆรถแล้ว อีดาฟูดหลังจากนี้จะเป็นกรีสต่างเดียวนะคะพูดหลังจากนี้ไม่มีพูดแล้วกรีสต่างเดียวอีดาอินสซอร์ล้วน ไอ้ห่ยวันเลิกลากูจะเก็บฟุตหน้าบุรรอดเอาไว้ให้ชาวเน็ตดูน,นี่เราหน้าเลิกกัไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะบุรรอดไปบินคลิปหน้าไปแบบเอทกันไหวไหมนี่เราชีวิตไหวไหมวันนี้เป็นไงบ้างพี่สาววันนี้สนุกมากแบบว่ามันมาทุกคนแะฮะปีมาก ้เาวันีสนุกมากมมดีมาดูเลยกันลูกใช่วันนี้จะบอกว่ามีความสน,นุกมากเลยต่อให้สงการเนี้ยเราจะไปแบบอยู่ที่ไหนหรือว่าจะไม่ได้ไปไหนหรือไม่สนุกไม่ได้ลแล้วเพราะว่าวันนี้ก็คือแบบเป็นที่บรรยกิดที่สนุกมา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 กจริงๆวันนี้มั่มวแล้วใช่มั่วมากเล้คือแบบเป็นเป็นเราสุดสุดลาทุกคนนะครับคุณเด็กเก๋จะเจอเรามากมนะคะก็ s u พ p o r t ไอแคลตลอดนะครับไอเด็กเก๋ลูกแฮปปี้มาก ยิ่ง okay, พูดเธอยิ่งดูแย่คุณล่ะก็พี่บันเดย์แอคแคร์นะคะขอให้เป็นอีกปีที่แอคแร์แตัวบตัวแม่แบบโตแน่นอนตบบโตแน่นอนโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็เฮ้ยโอเคค่ะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสไลค์กันด้วยนะคะรินนอนวันนี้วกเขาขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายพี่บันเดย์แอคแคร์ค่ะ นี่ค่ะวันนี้ขอรายงานค่ะว่าอนาคค่ะเจอบอสชายลักษณะตุ้งติ้งนะคะอ้วกแตกอยู่ตรงริมถนนซีดีซีค่ะคุณผู้ชมคะดูเลยค่ะคุกกีติไข่นะคะนักข่าวเสียแอบแล้วคืออีนักข่าวคืออีนักข่าวคือเสียก็ไม่ไหวแล้วเแอบมากโอ้เจ็บไข่ครับพี่เลยคะเราทำเพื่อให้ใครขันเร็แล้วนะให้รู้เอาไว้เอาไว้ซัพพอร์ตจบเจอแต่คนเดียวกลับใช่ไหม